Time. The world will know you as pop stars. But you will be much more than that. You will be
คุณเคยสงสัยไหมว่าเบื้องหลังรอยยิ้มที่เปล่งประกายของไอดอลบนเวทีอาจซ่อนเสียงร้องไห้ที่ไม่มีใครได้ยิน ถ้าไอดอลที่คุณชื่นชอบไม่ได้แค่เต้นและร้อง แต่ต้องต่อสู้กับปีศาจจริงๆ ทั้งในโลกและในใจ คุณจะยังรักพวกเขาเหมือนเดิมไหม วันนี้เราจะพาไปฟังเสียงที่ถูกกลบด้วยเสียงกรี๊ดและดูความจริงที่ซ่อนอยู่หลังแสงไฟ กับภาพยนตร์แอนิเมชันสุดสนุกจาก Netflix ครับ Kpop Demon Hunters ไอดอลที่ต่อสู้ทั้งกับปีศาจและตัวเอง
They're stealing the souls of our fans?
Let's send those disgusting demons back to the depths where they belong!
พาร์ท 1 เวทีที่เต็มไปด้วยเสียงปรบมือและปีศาจ เปิดเรื่องมาด้วยภาพของกรุงโซลที่สว่างไสวด้วยแสงไฟ เสียงเพลง และจังหวะเต้นของวัฒนธรรม K-pop ที่แพร่ไปทั่วโลก วง Huntrix ปรากฏตัวบนเวทีราวกับเทพธิดา ทุกการเคลื่อนไหวของเธอเป๊ะลงทุกจังหวะ แฟนคลับร้องตามแบบไม่มีตกหล่น ทุกอย่างเหมือนฝัน แต่สิ่งที่ไม่มีใครเห็นคือเบื้องหลังที่ไม่ได้สวยงามขนาดนั้น เพราะ Huntrix ไม่ใช่แค่เกิร์ลกรุ๊ปธรรมดา แต่เธอคือนักล่าปีศาจที่ใช้เสียงเพลงเป็นอาวุธในการต่อสู้กับพลังมืดที่มองไม่เห็น เสียงปรบมือจากแฟนคลับจึงไม่ใช่แค่เสียงแห่งความรัก แต่มันกลายเป็นแรงกดดันที่บีบให้เธอต้องแสดงแม้ในวันที่ไม่ไหว ความสำเร็จในโลก K-pop ไม่ได้มีแค่คำว่าเก่ง แต่มาพร้อมกับคำว่าห้ามพลาด ห้ามเหนื่อย และห้ามเป็นมนุษย์ ซึ่งสะท้อนสภาพของระบบที่มองศิลปินเป็นเพียงเครื่องจักรแห่งความบันเทิง ไม่ใช่นักร้อง
Let's get battle ready.
I can destroy the hunters.
พาร์ท 2 รูมี่ ศิลปินที่มีความลับซ่อนอยู่ รูมี่คือตัวแทนของศิลปินที่โลกหลงรัก เธอเป็นหัวหน้าวง Huntrix มีพลังสูง มีคาแรคเตอร์ที่โดดเด่น แต่ภายในใจเธอกลับอ่อนไหวที่สุด เธอเป็นลูกครึ่งปีศาจ ซึ่งหมายถึงเธอมีพลังพิเศษที่ทั้งเป็นพรและคำสาป เธอพยายามซ่อนความจริงนี้ไว้จากทุกคน เพราะเธอกลัวว่าถ้าความลับถูกเปิดเผย เธอจะไม่มีสิทธิ์ได้ยืนบนเวที และจะไม่สามารถปกป้องโลกจากปีศาจได้อีก ร่างกายเธอค่อยๆสูญเสียเสียง สิ่งเดียวที่เชื่อมโยงระหว่างตัวเธอกับเวที และแฟนคลับ คือภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่จะปกป้องโลกจากปีศาจ เพราะเธอไม่ได้ร้องเพลงเพื่อชื่อเสียงหรือการยอมรับ แต่เธอมีหน้าที่ที่จะต้องแบกรับไว้ แม้จะต้องแลกด้วยเสียงของตัวเอง เธอก็พร้อมที่จะยืนอยู่แนวหน้า แม้เธอจะเก่ง แต่เธอก็เหนื่อย แม้เธอจะโด่งดัง แต่เธอก็ยังต้องต่อสู้กับศัตรูทั้งภายนอกและภายในแบบไม่หยุดพัก รูมี่คือภาพตัวแทนของศิลปินในวงการ K-pop ที่ต้องสวมบทบาทตลอดเวลา ไม่สามารถพัก ไม่สามารถพลาด และไม่มีโอกาสได้เป็นมนุษย์อย่างแท้จริง ระบบฝึกหัดและคัดกรองตั้งแต่เยาว์วัยทำให้หลายคนไม่มีโอกาสได้ค้นหาตัวเองและตัวตนของตัวเองเลยด้วยซ้ำ
The demon boy band? They're coming after the...
พาร์ท 3 ซาจาบอยส์ ปีศาจที่แฟนคลับหลงรัก ซาจาบอยส์คืออีกด้านหนึ่งของเหรียญ พวกเขาเป็นบอยแบนด์ที่ดูดี มีเสน่ห์ และมีกระแสแฟนคลับมหาศาล แต่ความจริงแล้ว พวกเขาคือปีศาจที่ใช้เสียงกรี๊ดจากแฟนๆ เป็นแหล่งพลัง และที่สำคัญ ปีศาจในเรื่องนี้มาในรูปลักษณ์ที่น่าหลงใหล หล่อสะกดใจ และสมบูรณ์แบบทุกระเบียดนิ้ว เหมือนถูกออกแบบมาให้ใครๆก็อยากรัก นั่นคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เพราะมันไม่ใช่ปีศาจที่เราจะหนี แต่เป็นปีศาจที่เรายินดีเข้าใกล้ด้วยตัวเอง พวกเขาไม่ได้แสดงเพราะรักดนตรี แต่แสดงเพื่อดูดพลังชีวิตจากคนที่รักพวกเขาอย่างไม่ลืมหูลืมตา เป็นภาพสะท้อนอันโหดร้ายของระบบบันเทิง ที่บางครั้งเปลี่ยนศิลปินให้กลายเป็นเพียงสินค้า และเปลี่ยนแฟนคลับให้กลายเป็นพลังงานที่ถูกรีดจนหมด เสียงเชียร์ที่ควรเป็นกำลังใจ กลับกลายเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ศิลปินต้องยืนอยู่บนนั้นทั้งที่ข้างในล้มเหลว ซาจาบอยส์สะท้อนวงการที่ขับเคลื่อนด้วยการตลาดมากกว่าความรักในศิลปะ ซึ่งบางครั้งศิลปินก็กลายเป็นหุ่นยนต์ของแบรนด์และต้นสังกัด การแย่งชิงฐานแฟนคลับคือเสียงเงียบที่ไม่มีใครยอมพูดถึง แต่ทุกคนรู้ว่ามีอยู่จริง
Let's go get these guys. You think we're just gonna let you steal our fans? You're gonna have to fight us for them.
Part 4 เสียงเพลงที่กลบความเจ็บปวด ในโลกของ Kpop Demon Hunters ดนตรีไม่ใช่แค่จังหวะสนุกๆ แต่คือพลังชีวิต คือเกราะป้องกันจากโลกปีศาจ รูมี่ใช้เสียงของเธอเป็นพลัง แต่ทุกครั้งที่เธอร้องเพลง มันไม่ใช่เสียงของความสุข มันคือเสียงของความกลัว ความเครียด และความโดดเดี่ยว บางเพลงกลายเป็นบทกวีจากความเสียใจ บางเพลงคือเสียงร้องไห้เงียบๆที่ไม่มีใครได้ยิน แต่หนังทำให้รู้ว่าบางครั้งเพลงที่ไพเราะที่สุดมาจากหัวใจที่บอบช้ำที่สุด เพลงใน K-pop ถูกผลิตตามสูตร ถูกกำหนดโดยคอนเซปต์การตลาดมากกว่าความรู้สึกของศิลปิน หลายครั้งศิลปินไม่ได้เลือกเพลงของตัวเอง หรือแม้แต่มีสิทธิ์พูดถึงความรู้สึกที่แท้จริงจากเบื้องหลังเสียงนั้น
Yeah, this plane's trashed. Everything is at stake.
Part 5 ตัวตนที่ซ่อนอยู่ภายใต้เมคอัพ ช่วงไคลแม็กซ์ของหนังคือจุดที่รูมี่ไม่สามารถหลบซ่อนตัวตนที่แท้จริงได้อีกต่อไป แต่ต้องเลือกระหว่างการโกหกต่อไปเพื่อรักษาภาพจำของแฟนคลับและเสียงที่เธอใกล้จะเสียไป กับการยอมรับว่าเธอไม่สมบูรณ์แบบ เธอไม่ใช่เจ้าหญิงที่ไม่มีมลทิน และการเลือกของเธอคือการก้าวออกจากกรอบเดิมๆ และปล่อยให้ตัวเองเป็นมนุษย์อีกครั้ง เธอยอมรับว่าเธอเป็นปีศาจ และนั่นแหละคือช่วงเวลาที่เธอกลายเป็นศิลปินที่แท้จริง ความกลัวการไม่สมบูรณ์แบบเป็นโรคร้ายที่ฝังอยู่ในระบบไอดอล หากศิลปินแสดงด้านที่ไม่ตรงกับภาพจำที่ถูกสร้างไว้ พวกเขาอาจสูญเสียทุกอย่างได้ในชั่วข้ามคืน ความจริงถูกปิดไว้ใต้เมคอัพและคำว่าไอดอลต้องไม่มีวันพลาด
Hunters.
Hey, this is the men's bathhouse. Get out of here!
For good. It's time for a new strategy.
Fans.
Part 6 ความจริงที่อยู่หลังแสงไฟ หนังจบด้วยฉากที่ Huntrix ยังคงยืนอยู่บนเวที แต่ในหัวของคนดูมันเต็มไปด้วยคำถาม แสงไฟที่เราเห็นมันสว่างจริงไหม เสียงเพลงที่เราร้องตามมันสะท้อนความสุขของศิลปิน หรือเป็นแค่บทที่เขาต้องจำ Kpop Demon Hunters ไม่ได้อยากให้เราดูแล้วร้องว้าว แต่มันอยากให้เราดูแล้วเงียบ แล้วถามตัวเองว่า เรารู้จักเสียงของศิลปินที่เรารักดีพอหรือยัง แสงไฟของวงการนี้อาจไม่ได้ส่องให้ศิลปินโดดเด่นเสมอไป แต่อาจเป็นสิ่งที่บังความเหนื่อยล้า ความทุกข์ และความจริงที่พวกเขาไม่มีโอกาสได้พูด สุดท้ายนี้ขอทิ้งท้ายไว้ว่า จะเป็นยังไงเมื่อเสียงเพลงไม่ใช่สิ่งที่ศิลปินอยากร้อง แต่คือสิ่งที่พวกเขาจะต้องร้อง ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ ถ้าคุณเคยชอบศิลปิน K-pop คนไหน ลองกลับไปฟังเพลงของเขาอีกครั้ง แล้วถามตัวเองว่า นี่คือเสียงที่เขาอยากร้อง หรือเสียงที่เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเงียบ และนี่คือ Movie with Chris นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์หนังที่คุณอยากให้เราสรุปและวิเคราะห์เรื่องต่อไป แต่ทำใจไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าหนังที่เราวิเคราะห์จะไม่ออกมาสวยงามเสมอไป สวัสดีครับ